สวัสดีครับผม เพจเฮียนิ่มไผ่ซางหม่นแท้อุตรดิตถ์นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ การตอนกิ่งไผ่แท้ซางหม่นอุตรดิตถ์นะครับ หรือการคัดสายพันธุ์แท้นะครับ จากสวนเรานะครับว่าวิธีการตอนวิธีการคัดเลือกสายพันธุ์ของเราเป็นแบบไหนนะครับนะว่าต้นพันธุ์จะแข็งแรงและต้นพันธุ์สายพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับนะก็คือสายพันธุ์ที่สมบูรณ์และต้นพันธุ์ที่แข็งแรงนะครับ ควรจะเป็นยังไงนะครับ ในกิ่งตอนนะครับ กิ่งพันธุ์ของสวนเรานะครับ เราจะตอนกิ่งนะครับ เลือกการตอนกิ่งส่วนเรื่องอ่าเรื่องเง่าเรื่องอะไรเงี้ยผมขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับ ก็วิธีที่สวนผมนะครับ ไผ่สวนเฮียนิ่มไผ่ซางหม่นแท้อุตรดิตถ์นะครับ เลือกใช้นะครับเป็นกิ่งตอนนะครับ ในการตอนกิ่งนะครับ ก็คือนะครับ มันจะได้คัดสายพันธุ์แท้นะครับ แล้วก็เอามานะครับ โดยที่ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับอาจอยู่หน้าจอเห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมฮะ ผมเอามาวางไว้นี่ครับ เปรียบเทียบดูนะครับว่า หนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้นหนึ่งกล้านะครับนะครับ เห็นไหมฮะ แทงหน่อแล้วครับนะฮะแทงหน่อออกมานะครับ อันนี้อายุผมเอามาเลี้ยงที่ลงถุงดำนะครับสองเดือนนะครับ ต้นนี้นะฮะประมาณเดือนครึ่งถึงเกือบถึงสองเดือนนะครับ หน่อฝั่งขวานะครับ งอกขึ้นมาแล้วนะครับ ดูขนาดของมันนะครับ จะไล่เลี่ยกันนะครับ กับต้นแม่นะครับนะฮะแล้วดูต้นฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ต้นจะลำใหญ่นะครับ แล้วคิดดูว่าถ้าหน่อมันออกมานะครับ มันจะขนาดไหนนะครับนะฮะก็คือการตอนกิ่งนะครับของสวนเรานะครับสวนเราจะตอนแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับนะฮะก็คือต้นพ่อแม่พันธุ์นะครับนี่ต้นพ่อแม่พันธุ์มันจะมีแขนงอยู่อย่างนี้นะครับนะฮะก็คือการตอนนะครับที่ต้นแม่มันนะครับ เราจะอ่าพูดง่ายๆว่าแกล้งแกล้งตัวลำนะครับ แขนงของมันนะครับ ก่อนที่เราจะตอนนะครับ อย่างนี้นะครับ คือคือถูกนะตอนวิธีการตอนนะครับเขาจะตอนนะครับ อันดับแรกก็คือ เดี๋ยวมันจะมีกิ่งตรงนี้งอกขึ้นมานะครับ งอกขึ้นมาก็คือเราตัดปั๊บตัดนี้ปุ๊บแล้วเราดึงแขนงพวกนี้ออกนะครับ ดึงแขนงพวกนี้ออกนะครับ แล้วก็รอรอให้กิ่งแขนงตรงนี้มันออกมานะครับ กิ่งแขนงตรงนี้มันออกมานะครับ เราถึงจะตอนได้ เพราะเราจะได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ ออกมาทั้งสองฝั่งนี้นะครับ ออกมาทั้งสองฝั่งนี้นะครับ ให้ปล่อยให้มันออกมาใหม่ก่อนนะครับ เราถึงตอน พอตอนออกมาแล้วเสร็จสับปุ๊บลำต้นมันจะเป็นแบบนี้พี่นะครับ แล้วเราก็คัดสายพันธุ์ได้เลยนะครับ เป็นต้นที่ลำไผ่ค่อนข้างที่จะใหญ่และตรงแล้วครับ แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการตอนกิ่งนะครับ แต่ถ้าตอนกิ่งแล้วตอนกิ่งจากตรงนี้เลย นะครับ กิ่งพันธุ์ไผ่ของเราจะไม่สมบูรณ์นะครับ กิ่งพันธุ์ไผ่จะไม่สมบูรณ์และคือได้ได้น้อยคือได้หนึ่งต้นนะครับ ถามได้ไหมได้ครับเนี่ย ตาตรงเนี้ยของมันจะออกมานะครับ เริ่มมีตาเห็นไหม นะครับ นะ กล้องไม่โฟกัสนะครับ นะครับ มันจะมี มันจะมีอ่าเห็นไหมครับ มันจะมีตาของมันออกมา นี่นะครับ นี่คือตาของมัน นะครับ เราจะไม่ตอนกิ่งนี้นะครับ เราจะไม่ตอนกิ่งนี้ก็คือปล่อยให้มันงอกมาใหม่ก่อน พวกนี้ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกได้เลย แล้วตอนออกมาปุ๊บมันจะเป็นต้นแบบนี้นะครับลำแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ เรามาเลี้ยงไว้นะครับหนึ่งเดือน นะครับ ดูนะครับ เห็นไหม มีรากออกมาแล้วนะครับ นะครับ มีรากโผล่ออกมาแล้วนะครับ เราถึงจะจำหน่ายให้ลูกค้านะครับ อย่างนี้หน่อออกมาแล้ว นะครับ รากก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะยังไงเต็มถุงแน่นอน นะครับ เต็มถุงแน่นอน นะครับ พันธุ์ไผ่ซางหม่นแท้สายพันธุ์แท้นะครับ ใบจะต้องเขียวนะครับ ใบจะต้องเขียว ใบจะต้องใหญ่ นะครับ ดูใบได้เลยนะครับ ใบของเขาจะลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งทางประเทศจีนตอนนี้นะครับ เขากำลังทดลอง นะครับ เอาใบไผ่ ซางหม่นแท้อุตรดิตถ์นะครับ เอามาทำเป็นชาใบไผ่ นะครับ ซึ่งเป็นอนาคต ของ อ่าไผ่ซางหม่นตัวนี้เลยนะครับ คือข้อดีของเขา นะครับ แล้วก็มีน้ำไผ่นะครับ ก็น้ำไผ่ ส่วนของเรานะครับ ต้นพันธุ์ของเราจะขายกันอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะครับ จะขายกันอยู่ต้นละห้าสิบบาทนะครับ จะส่งทั่วประเทศไทยนะครับ สั่งมากสั่งน้อยเราจะส่งให้ได้ ถ้าสั่งเยอะนะครับ ผมมีเรทราคาให้ นะครับ แล้วก็ไปส่งถึงที่ นะครับ แล้วก็ทางสวนเรานะครับ รับปลูกด้วยนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวค่อยทักมาหากันนะครับผม ว่าจะปลูกแบบไหนอะไรยังไงปลูกกี่ไร่ คิดค่าปลูกหลุมละเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ สนใจสอบถามกันได้เข้ามานะครับ นะครับ ก็ของเราก็จะเป็นประมาณนี้กิ่งตอนนะครับ ใบเขียว นะครับ เขียววันนี้พร้อมที่จะจัดจำหน่ายแล้วนะครับ พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับ ส่วนเราจะพัฒนาสายพันธุ์ไผ่ซางหม่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้สายพันธุ์ที่แข็งแรงนะครับ สายพันธุ์ที่แข็งแรงเราถึงจะจัดจำหน่ายให้ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าซื้อจากเราไปแล้วไม่มี ที่ขายหรือว่า อ่าผมผมไม่พูดถึงเรื่องการขายดีกว่า อันดับแรกก่อนเลยว่า ท่านคิดจะปลูกไผ่ ท่านต้องทำยังไง นะครับ อันดับแรกผมต้องมองก่อนว่า ถ้าท่านคิดจะปลูกไผ่หรือซื้อสวนจะซื้อไผ่จากสวนอื่นเนี่ย ท่านต้องมองดูตัวท่านก่อนว่า ท่านจะทำยังไงปลูกไผ่แล้วให้มันรอด เออ ใช่ไหมครับ ปลูกไผ่แล้วให้มันรอดนะครับ อันดับสองก็คือปลูกแล้ว เพื่อขายหน่อขายลำหรือว่าเพื่อประดับบ้านนะครับ ก็เราต้องมองก่อน นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ ธุรกิจ ถ้าท่านมองปลูกไว้ปุ๊บเนี่ยท่านสวย ปลูกไว้เป็นระแนงบ้าน ปลูกไว้ขายลำปลูกไว้ขายหน่อนะครับ ก็ได้นะครับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เราพยายาม ช่วยกันนะครับ ให้ปลูกป่าสมบูรณ์มากขึ้น และไผ่ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นไผ่เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งกำลังมาแรงมากนะครับ ปลูกไว้เถอะครับ นะคะใครสนใจพันธุ์ไผ่แท้ซางหม่นอุตรดิตถ์นะครับ ทักมาได้ที่เพจเฮียนิ่มไผ่ซางหม่นแท้อุตรดิตถ์นะครับ หรือช่อง YouTube นะครับ ได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม แปด สี่ ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม แปด สี่ ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า เก้า สอง นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาดูนะครับ คนพูดอยู่นี่ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็สวัสดีครับผมนะครับอย่างเป็นทางการนะครับกับผมเฮียนิ่มนะฮะก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า พันธุ์ไผ่ซางหม่นแท้อุตรดิตถ์เนี่ย เรากำลัง พูดง่ายว่าเรากำลังคัดสายพันธุ์ไผ่ให้มันได้คุณภาพนะครับ เพื่อที่จะขายส่งให้ลูกค้านะครับ เพื่อความมั่นใจของลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ซื้อจากสวนไผ่เราไปนะครับ คุณภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มาตรฐาน ต้องตามกันมานะครับ เราไม่มีการหลอกลูกค้าแน่นอนนะครับ ทุกวันนี้นะครับเพจออนไลน์นะครับขายของออนไลน์นะครับ ก็ ลูกค้าพยายามคัดเลือกนะครับ คัดเลือกสวน คัดเลือกสายพันธุ์นะครับ ดีๆว่า สวนไหนที่มันคุณถูกใจนะครับ สวนไหนที่มันเหมาะสมกับคุณ สวนไหนที่เขาให้คำอธิบายนะครับ ให้คำอธิบายชัดเจนนะครับ ไม่จกตาหรือว่าไม่หลอกลูกค้านะครับ ว่าตัวนี้เป็นไผ่แท้ไผ่อะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะครับ กลยุทธ์ของแต่ละส่วนจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้โจมตีใครนะ แต่ว่าผมจะมาอธิบายฟังว่าการตอนกิ่งที่ผมพูดไปเมื่อข้างต้นแล้วว่าเราควรตอนยังไงนะครับ เทคนิคการปลูกต้องปลูกยังไง อันดับแรกก่อนที่จะปลูกนะครับ ท่านต้องถามใจเราก่อนว่า ท่านพร้อมที่อยากจะปลูกไผ่ไหม ปลูกยังไงให้รอดนะครับ พอปลูกรอดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ส่วนเรื่องธุรกิจ เรื่องตลาด เรื่องหน่อ เรื่องอะไร เรื่องขายลำเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาง่ายๆว่าคัดเลือกสายพันธุ์ก่อน คัดเลือกสวนก่อนนะครับ ที่ท่านจะปลูกนะครับ ผมแนะนำส่วนสวนผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่ารับปลูกไผ่ด้วยนะครับ ทั่วประเทศไทย ซื้อจำนวนจากเราเยอะๆเนี่ย เรามีเรทราคาให้นะครับ ถ้า ท่านใดที่มีระบบน้ำอยู่แล้วนะครับ อยากปลูกนะครับ ผมแนะนำปลูกได้เลยตอนนี้ อย่ารอช่วงหน้าฝนนะครับ อย่ารอช่วงหน้าฝน ถ้าหน้าฝนปุ๊บกิ่งพันธุ์ไผ่ จะมีน้อยทันทีนะครับ ของผมน้อยมากนะครับ ที่จะเป็นต้น สองลำนะครับ ที่จะเป็นสองต้น สองต้นคู่กัน ส่วนใหญ่ที่สวนเราจะ เป็นลำเดียวซะส่วนใหญ่ แต่ถามว่ามีไหมที่เป็นสองต้นคู่ที่อยู่ในถุงเดียวกัน สามต้นคู่ มีครับนะครับ ก็คือมันก็ ไอ้ตัวนี้คือพัฒนาออกมาแล้วก็คือเป็นสายพันธุ์ที่มันแบบ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าไอ้สามต้นสองต้นถ้าต้นที่อยู่ในถุงเดียวกันสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์เหมือนกันนะครับ ก็คือมันมันเป็นแล้วแต่แขนงตรงนี้ที่แตกออกมานะครับ ที่แตกออกมาก็คือก็จะเป็น ปลูกแรกๆมันก็จะเป็นสองต้นนะครับ อย่างนี้นะฮะ ลองให้ดู นี่ นะครับ นี้ในหนึ่งถุงจะมีสองต้น นะครับ ในหนึ่งถุงจะมีสองต้น ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับ มันดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะครับ กับต้นเดียว นะครับ นะต้นเดียว นะครับ ซึ่งไม่มีความแตกต่างเลย บางท่านคิดว่าซื้อมาหนึ่งตุ้มได้สองต้น เฮ้ย กูได้ปลูกมาได้ทีเดียวสองต้น จริงๆแล้วมันไม่ มันก็มีค่าเท่ากันพี่ พอลำตัวนี้ออกมาปุ๊บมันจะเท่าแม่นะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าหน่อแทงออกมาปุ๊บมันก็จะเท่าแม่ แต่ผมให้กลับมามองดูว่า ตัวนี้ เห็นไหมครับ อันนี้หน่อที่แทงออกมาแล้ว นะครับ หน่อที่แทงออกมาแล้ว มันจะเท่ากันกับตัวแม่ เห็นไหมไล่เลี่ยกัน และถ้าต้นต้นพันธุ์ใหญ่ล่ะ ต้นพันธุ์ใหญ่ปุ๊บ ออกมามันก็จะเป็นนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าออกมาลำมันก็จะเท่ากัน นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่า ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เรื่องนี้นะครับ คือเอาง่ายๆ ใครจะปลูกไผ่นะครับ แนะนำให้ดูใจตัวเองก่อน นะครับ ใจตัวเองแล้วก็พื้นที่นะครับที่มีนะครับ แล้วก็ ปลูกยังไงให้มันรอดนะครับ มันมีเทคนิคไม่ยากนะครับ ใครที่ชอบเกษตรอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องการเกษตรนะครับ ผมคิดว่าทุกคนต้องปลูกรอดอยู่แล้วครับ เพราะไผ่พวกนี้สามารถปลูกได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลายๆอย่างนะครับที่ที่เราปลูกไปแล้วนะครับ มันจะผลตอบรับเรามา วันนี้เราดูแลเขาก่อน วันหน้าเขาเลี้ยงเราแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวนไผ่เฮียนิ่มไผ่ซางหม่นแท้อุตรดิตถ์นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ส่งทั่วประเทศไทยครับผมนะครับ ยินดีให้คำแนะนำครับ สวัสดีครับผม